ความใส่วิถีชาวบ้านอีสาน Channel พี่น้องมื้อนี้พ่อค้าเพิ่นมาขายไม้กวาดเด้
ซอยแน่ซอยแน่มาแต่อุบลพุ่น
เพิ่นมาจากอุบลเด้พี่น้องเพิ่นสิผ่านเส้นเชียงยืนขอนแก่นเด้ เพิ่นสิไปเรื่อยๆเด้ครับป๊าดบ่แม่นรถขายโอ่งเด้แต่ว่ารถขายฟอย
หมดหมดหมดยามใดจังสิเมื่อ
ป๊าดแม่นอีหลีเด้พี่น้องเพิ่นออกบ้านมาเที่ยละเดือนได้บ่ครับนี่
บ่ถึง
บ่ถึงเด้เนาะ
สิบสิบห้ามึงเทื่อก็เช้ามื้อมึงเทื่อก็สิบห้ามื้อื
อ ม นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นมาจากอุบลเบิ่งแต่ป้ายนี่ครับ เบิ่งแต่ป้ายเพิ่นโลดอันนี้เห็นอยู่ไสก็อุดหนุนเด้ครับบ่แม่นป้ายแบบ บ่แม่นป้ายเอาไว้ไอ้โชว์เรื่องนั้นเด้ เรื่องนั้นสิทธิส่วนบุคคลเด้แต่ว่าไผเห็นป้ายอุบลนี่ขายฟอยนี่ นี่ครับเพิ่นสิผ่านเส้นนี้ละครับอุดหนุนเพิ่นได้
นี่รถคันนี้
อันนี้อันนี้กลุ่มแม่บ้านมันเฮ็ดอย่างเดียวแม่นบ่ครับนี่
แม่นี่จะไม่กลัวจัง
ป้าแสดงว่าเป็นเป็นโอท็อปใหญ่ตัวนี้เนาะ
ผมบ่ว่าจะได้รถงวดรถผมเด้เดือนละพันสอง ผมส่งงวดรถอยู่
อืม ครับโอ้พ่อค้าเพิ่น
ถ้าบ่หาก็บ่ได้ผมมีเงิน
ขับมาจากอุบลแม่นบ่ครับป๊าดมาตรฐานอีหลีพี่น้อง
อยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร
วิบูลย์มังสาหาร คุ้นๆอยู่เนาะวิบูลย์นี่คือ
ตำบลตำบลตำบลไส้มูล
ตำบลไชมูลพี่น้องนี่
บ้านบ้านตำบลไส้มูลเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดของเฮ็ดของให้หลายครับบ้านผม
โอ
บ้าน้ที่บ้านเจ้าที่ไปซื้อของซื้อของนี่เขาเจ้าที่ ตีของที่หยังนั่นต้องไปซื้ออยู่บ้านอยู่บ้านผมบ้านไส้มูล
อืม
ตำบลไส้มูลอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล
เวลากองที่เฮาเนี่ยน่ะแม่นบ่ กองที่เขาตีนี่นำวัดนี่
แม่น นั่นล่ะอยู่นั่นล่ะ
โอ้
อยู่ตำบลบ้านผมเรามีเบิดเขาเจ้าเฮ็ดกันน่ะเบิดบ้าน
โอ้พี่น้องเขาบ้านทางอุบลเขาเจ้ามีสินค้าหลายเด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง <laughs> ป๊าดเพิ่นกลับมาจากอุบลขายมาเรื่อยๆ เอาฟอยมาเต็มความจุเลยครับ
แม่น
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็เกือบตัวนี้ก็ เกือบเกือบท่วมท้องแล้วตัวนี้
โอ
ตัวพ่อ้ไปแล้ว
เนาะมาไกล มาไกลแต่ว่าก็ก็มาขายมาเรื่อยๆ
ทำมาเรื่อยๆครับมดมดยังได้เมื่อ
อือเหมือนจังในเมื่อนี่แหละครับ
บ่ได้เมื่อง่ายหรอกครับ
วิธีการทำมาหากินพี่น้องเนาะนี่ เมื่อเพิ่นจังเมื่อเด้เพิ่นก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ อาชีพสุจริตเนาะมันก็ลุยอย่างเดียว
แม่นไปฮอดพุ่นละไปฮอดรถคันนี้ไปฮอดอุดรหนองคายพุ่นเด้
นี่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาอุดรบ่ครับ
แม่นนี่แหละรถซาเล้งผมนี่แหละ
ป๊าดพี่น้องขายฮอดอุดรนี่
บางเทื่อบางเทื่อบางเทื่อมันตัวนั้นก็หักที่นั่น หัก
หือ
หักเสื้อใหม่มันที่ล่ะ
โอ
บอก
้
กับอเล็กซีเลย
โอ้นั่นพี่น้องมันหักเพิ่นว่า
หักที่ล่ะ ผมเห็นโอ้ยยังสีได้แบบโอ้ยยัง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 เลย
ป๊า ด เราเราไอ้ไม้กวาดพวกนี้ทนบ่ครับนี่
ทนกี่ซี่ทน
ทนขนาดเด้พี่น้องมีแนวก่อพร้อม เขาเขาเรียกเป็นชื่อไม้กวาดอิหยังแหน่ครับนี่แบบนี้
เพิ่นอันนี้เพิ่นอ่ะ ตัวนี้ด้ามสันขีจี้ด้ามสันด้ามยาวตะขอเอ่อพลาสติกนะหลายรุ่น
อื มหลายรุ่น
เอ่ออยู่ทั้งทั้งทั้งรุ่นมันเป็นเป็นเป็นพลาสติก
เป็นสินค้าโอท็อปเด้พี่น้องนี่
ทั้งเทิงนะทั้งเทิงเนี่ยมาตรฐานกว่า
โอ้แล้วอันนี้นี่โอ้คือกระทัดรัดนะครับนี่
นี่นะตัวนั้นงาม
อันอันนี้มาเยอะบาทนี่
ตัวนั้น อ่าพิเศษเลยครับสามอันร้อยให้
อืมขายเป็นทรงบ่อันนี้
ว่าถ้าถ้าขายปลีกนะเขาสิขายอยู่ตัวนี้เขาขายปลีกอยู่ขายสี่สิบห้าเลยครับ
สี่ห้าห้าสิบประมาณนั้นเนาะ
สี่สี่สิบห้าห้าสิบแล้วแต่ว่ามันมันเป็นต้นของมันนี่นี่นี่ต้นของมันนี่ต้นแขมนี่
อืม พอเป็นต้นเลยบ่
ลำของมันนี่ตีนี่ดอกมันครับ
โอ้
แม่น
นี่นี่เป็นต้นเลย
ใส่กันเลย มันแน่นจริง
เป็นต้นนี่นี่
แทนขนไก่ครับ
โอ้โหเหมือนแล้วเหมือนเฮาซื้อไม้ขนไก่น่ะบ่ครับ
แม่นขนไก่มันลดมันแพงแต่ว่าตัวนี้ซื้อสี่สิบห้านี่คุ้มได้ได้หลายเดือน ทนกว่าขนไก่
อ่านี่พี่น้องเบิ่งสินค้าเพิ่นเพียบแล้วครับเพิ่นก็เดินสายอย่างเดียว จากอุบลพิบูลมังสาหาร โอ้ย เอาเอา
ไฟไฟก็มีพร้อมไอ้หมวกกันน็อกก็มีพร้อม
โอ้โหบ่ต้องใส่หมวกเลยเนาะเอาเอาเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อค้าครับขอบคุณหลายๆมื้อนี้เดินทางปลอดภัยมันหมารถ
ไปเขาไปวัดพระนอกพระเจ้าไม่ปวดให้
เออนี่นี่นี่เขาไปวัดนี่ครับวัดสุวรรณรังสีเพิ่นเพิ่นมีการมีงานอยู่นะครับเอาโชคมาขอบคุณหลายๆครับ ไป
ไปเดี๋ยวรถขายโอ่ง
ครับไปเรื่อยขึ้นรถขายโอ่งแต่เสมอ รถขายไม่กลัวได้พี่น้อง เอาไปเพิ่นมาจากอุบลพี่น้องนี่คลิปนี้พิเศษเลยเพิ่นมาจากอุบลเอาพอดีมันก็พอมีแต่ว่าเพิ่นก็ไปขายไปเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นครับไปโชคมันเดินทางปลอดภัยรถเจ้า โอ้